ใส่อัว
ใส่อัว
บอใส่อัว
ใส่อัว
อัวไหมอัว
อัว
เออนั่นแหละอัว
อัว
เออนั่นแหละ ใส่อัวคุโรบุตะ
ใส่อัวคุโรบุตะ
อืม
พี่พูดกลางอะดีนะ แซ่บครับ กินกับเขาวคือสีแซ่บอยู่ครับ
ข้าวนี้ตะกี้เห็นครั้งแรกว่าไง
มันเป็นแบบเอาจอยแจมไหม แบบ
ไปไปเป็นภาษากลาง
คือมันดูไปแบบ
จอยแจ๊ะ
เอาจอแอแจะแปลว่า
ตะมุตะมิตะมุตะมิเล็กๆแบบอันเล็กๆอ่ะน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารักน่ารักเออเอาจอแอแจะ
ภาษาอีสานคือจอยแจ๊ะ
ไม่เป็นแบบ เอาจอยแจ๊ะ
จอยแจ๊ะ
อ๋ออจอแอแจ๊ะ
จอยแจ๊ะ
พี่พูดกลางอยู่แล้ว
แล้วมันกวนตีนผมมา
คือน้ำพริกหนุ่มครับ
อ่าแล้วเรารู้จักอะไรบ้างในนี้ในนี้เขามีอะไรบ้างจ๊ะ
อืมมีใส่อัวครับ
อ่า
ใส่อัวมีเห็ด
อืม
มีบักอือ
บักเอือ
อะไรนะ
บัก
บักเออคือ
บักบักอือ
บักเอือคือ
บักอือคือเอ่อ
ฟักทองแครอท
อะไรวะ
อะไรวะ
ฟักทอง มีอย่างอะใส่อัวหมูคุโรบุตะ
แต่พูดพูดตามน้องสิ
ใส่อัว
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 อัว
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 ไม่ได้นี่ยังอัวอยู่เลย
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มดูปากเลยดูปากครับ
อัว
ดูปากดูปากเขาดิไส้อั่ว
อัว
ใส่อัว
ใส่อัว
บอใส่อัว
ใส่อัว
อัวไหมอัว
อัว
เออนั่นแหละอัว
อัว
เออนั่นแหละ ใส่อัวคุโรบุตะ
ใส่อัวคุโรบุตะ
อืม
พี่พูดกลางอะดีนะ
มันมันเป็นยังไง
มันกรอบครับ มันกรอบแล้วก็ ยำเข้าไปเลยมันควบเลย
มาแล้ว มาแล้วขอนี้
ยำ คือยำหมายถึงเคี้ยวครับหมายถึงเคี้ยวกัดเข้าไป
ยับ กัด
ยำเข้าไปมัน
ยับ
อืมอร่อย
มันมันดังมันกรอบมัน
อืม
มันแซ่บ